ถามว่าเอ่อเงินดอกเบี้ย จะเอาไปทำอะไรได้บ้างครับอาจารย์ อืม
เงินดอกเบี้ย
ครับ
จะเอาไปทำได้บ้าง
เยอะน่าดูนะ
นั่นน่ะสิจะกำลังจะพูดว่ามันขึ้นอยู่กับว่าน้อยหรือมาก
อืม อืมถ้าน้อยเดี๋ยวไม่สนใจหรอก
ถ้าน้อยตัดใจได้แต่ถ้าเยอะแล้วใจมันสั่น
อืม อืม <laughs> เยอะแล้วใจสั่น
เยอะเยอะแล้วใจมันสั่น
อืม
โอ้โห มันหลายแสนนะ
ครับ
หลายแสนนะอาจารย์ไม่มีช่องเลยเหรอ
อืม อ่า
มันมัน
อืม
มันนะอาจารย์หรือบางคน หรือบางคนเขาเอาอย่างนี้
อืม
ตะเวนถาม
อ่าถามอาจารย์คนนี้ว่ายังไง
พอพอไม่ได้ไป
อ่าถามถาม
ถามอีกคนหนึ่งว่ายังไง
เอาจนได้แล้ว
ไปถามอีกคนหนึ่งว่ายังไงพอใครสักคนหนึ่งบอกว่าได้นั่นเอาตรงนั้นแหละ
อืม อืม
นี่เขาเรียกว่าถามเพื่อที่ จะเอาอย่างที่ตัวเองจะเอา
อืม ครับ
ถ้าจะเอาล่ะนะ ถ้าคิดจะเอาไม่ต้องไปถามหรอก
อืม ก็เอาไปเลย
จะฮาลาลฮารอมก็เอาไปเลยเพราะเพราะต้องการจะเอาใช่ไหม
ครับ
อืมแล้วจะไปถามทำไม
อืม
แต่ถามมันพอพอบอกไม่ได้ไม่เอาไปคนนู้นถามไม่ได้ไปคนนู้นไม่ได้ไปคนนู้นพอใครสักคนบอกได้แล้วเอาเลยเอาตรงนั้นเลย
อืม
แล้วจะไปถามทำไม
ครับ อืม <laughs> ก็ใจมันจะเอาอยู่แล้วยังไงมันก็จะเอาอืม
ก็นั่นน่ะสิถึงบอกว่ามันน้อยหรือมาก
อืม
พอน้อยมันมันมัน
อ่าไม่เป็นไรตัดใจได้
นะ
อืมช่างมัน
นะไม่ต้องไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
อืม
หรือพอมันเยอะๆเข้าแหมพอจะไม่เอาเอ๊ะธนาคารเขาก็รู้ใจเนี่ยอาจารย์รอชิดิน
ทำไมครับ
ฮะ
รู้ใจยังไง
เขาจะแบกตู้เย็นมาให้
อ๋อ
อ่าเขาจะแบกอะไรต่ออะไรมาให้
ครับ คือเรา
เพราะพวกต้นมันเยอะอ่ะ
อ่า
ต้นมันเยอะ แล้วไม่เอาดอกเบี้ยเขาก็มีอย่างอื่นมา
ครับ อ่าสมนาคุณให้
สมนาคุณแทน
อืม
อืมเราถามว่าไอ้ที่สมนาคุณแทนเนี่ยมันหนีพ้นไหม
อืม ก็ไม่พ้นอีกแล้ว
อืม
ธนาคารมันก็ยุ่งกับเรื่องดอกเบี้ยก็เอาเงินดอกเบี้ยมาซื้อของให้เราอีก
อืมเอ๊ะแล้วปฏิทินธนาคารล่ะ
อืม อืมปฏิทินธนาคาร
ปฏิทินธนาคารนี่เขา
อืม ก็เอางบจาก
เขาเขาเขาคือคือเขาเขาแจกโดยไม่ได้ระบุว่าใครฝากเท่าไหร่ใครฝากเท่าไหร่นะ คือลูกค้าเขาแล้วเขาแจกหมดละ
ครับ
ปฏิทิน
หรือหรือไม่ใช่ลูกค้าก็แจกเหมือนกันนะ
ปฏิทินธนาคาร อืมหรือยังไง
อืม อืมมัน
แต่ปัญหาว่า แหล่งที่มาของการผลิต
ครับ
ต้นทุนการผลิตมันมาจากไหน
อืม
มาจากดอกเบี้ยไหม
ถ้าธนาคารก็อย่างว่ามันก็ต้องมีเกี่ยวเสียอาจารย์
มันมัน
ธนาคารพาณิชย์ทั่วไปนะมันก็มีนะ
เพราะงั้นดังนั้นก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะ
อืม
ถ้ามันมาจากดอกเบี้ยนะก็อย่าไปยุ่งมันเลยนะ
ครับ อาจารย์กำลังจะบอกว่าปัดต่อไปนี้ปฏิทินที่มาจากธนาคารพาณิชย์ทั่วไป
หมายถึงธนาคารที่ใช้
ระบบดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะแล้วธนาคารที่เขาไม่มีดอกเบี้ยมีนะ
อืม
วัลลอฮุอาลัมเพราะเราไม่ได้เคยพิสูจน์อย่างธนาคารอิสลาม
อืม
มีคนส่งแฟ้มมาให้ปึ๊บเลยอาจารย์อ้าวลองอ่านดู ไอเราไม่มีเวลาอ่านสักตัวหนึ่ง
อืม
นี่ก็บอกไม่ถูก
ครับ
เพราะนั้นอาจารย์รอชีดีนบอกว่าธนาคารพาณิชย์โดยทั่วไป
มันมีอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวก็ ฮะ
มันต้องมีอยู่แล้ว
ก็วัลลอฮุอาลัม
ครับ
เราไม่ได้อ่านเราไม่รู้ระบบของเขาแต่ถ้าธนาคารพาณิชย์โดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นออมสิน
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นธนาคารเพื่อการเกษตร
อืม
ไม่ว่าจะเป็นธนาคารยี่ห้อไหนแต่ยี่ห้อไหนของ มันก็ก็มี
ดอกเบี้ยทั้งนั้น
เออแต่ว่า
แล้วก็จะมีไอ้ปฏิทินแจกอืม
ธนาคารอิสลามที่เขาเอาเอาแฟ้มมาให้เราอ่านมาให้เราตรวจสอบเราเราไม่มีเวลาอ่านเราก็บอกไม่ได้
อืม
อืมวัลลอฮุอาลัม
ครับ
แต่ถ้าเรารู้ว่าต้น หรืองบในการผลิตมันมาคือมันเงินดอกเบี้ย
ครับ เงินบริหารในนั้นแหละอาจารย์
อ่าพี่น้องก็อย่าไปยุ่งมัน
อืม
หรืออย่างจำพวกเงิน ภาษีบาป กาเฟรเขาเรียกภาษีบาป
ครับ
และมุสลิมจะเรียก ภาษีฮาลาลเนี่ย
อืม เขายัง
กาเฟรเขาเรียกภาษีฮารอม
อืม
และมุสลิมจะเรียก
ก็ต้อง
ภาษีฮาลาล
ก็ต้องผิดด้วยเหมือนกัน
มุสลิมจะมาตรฐานต่ำกว่าเขาหรือ
อืม
ฮะ
ไม่ใช่
ไอ้เงินที่มาจาก <coughs> อะไรอะ
อืม
สรรพสามิต ที่อะไรสุรายาเมาอะไรนะ <coughs>
ครับ
เขาเรียกภาษีบาปใช่ไหม
ครับ
แล้วก็อย่าไปยุ่งกับมันเรารู้แหล่งที่มาว่ามัน
อืมมาจากไหน
มาจากฮารอม ตอนนี้เอาละ เรามีเงินฝาก ในในธนาคาร
ครับ
หรือสถาบันการเงินใดก็ตาม
อืม
ที่มันมีดอกเบี้ย ใช่ไหม
ครับ
ซึ่ง เจตนาของเราก็ไม่ได้ไม่ได้จะเอาดอกเบี้ยแต่เราฝากเพื่อความปลอดภัย
อืมในทรัพย์สินของเรา
หรือในกรณีที่เราต้องทำธุรกิจเพราะธุรกิจวันเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันก็ต้อง
ครับ อืม
ผ่านระบบธนาคาร
ครับออนไลน์บ้างอะไรบ้างโอนให้คนลูกค้าบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ธนาคารเนี่ยมีไหมธนาคารในนี้มีไหม
มีอาจารย์
อ่าธนาคารในนี้จะโอนไปให้ใครล่ะ
อืม อืมกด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 ไป
ขอให้มีเงินในบัญชีอดกดไปปึ้ม
อืม ส่งไป
ธนาคารอยู่ในมือ
ได้หมด ครับ
นั้นเมื่อในระบบธุรกิจณปัจจุบันเนี่ยมันจะต้อง พึ่งพิง
อืม
ธนาคาร
ครับ
มันมีทั้งฝากประจำ ฝากประจำสามเดือนห้าเดือนหกเดือนอะไรของเขานะ ปีสองปีดอกเบี้ยจะลดหลั่นกันไปแล้วก็มีฝากออมทรัพย์ฝากเผื่อเรียก เผื่อถอน
ครับ
อ่าแล้วก็ มันก็มีอะไรอีกล่ะ ฝาก เอ่ออะไรนะ
กระแสรายวัน
กระแสรายวัน
อืม
กระแสรายวันกระแสรายวันตอนนี้ <coughs> อย่างคนจะฝากกระแสรายวันได้นี่ก็จะต้อง
อืมมีหลักทรัพย์หน่อย
คนมีเงินหมุนแล้วก็เปิดบัญชีครั้งแรกมันก็ต้องใช้งบก้อนน่ะ
ครับ
หมายถึงคนที่ต้องมีธุรกิจต้องมีอะไรต่ออะไรอย่างนั้นมันก็
อืม เงินมันต้องหมุนเข้าตลอดอืม
อ่าแต่ปัญหาว่า เมื่อมันเกิดดอกเบี้ย ขึ้นมาละ
ครับ
พอมันเกิดดอกเบี้ยขึ้นมาแล้วเรา จะทำยังไง
อืม
ถ้านิดหน่อย
อืมตัดใจได้
ใจได้ พอเยอะ
อืมใจสั่น
ใจสั่น ถามว่ามันน้อยเนี่ยฮารอมพอมันเยอะนะฮาลาลนี่ไง
เออ อืมก็ยังฮารอมเหมือนเดิม
มันมันมันแปลสภาพผู้กลมอันนี้มาจากความน้อยความมากหรือตรงเนี้ย
อืมไม่ใช่
ไม่ใช่ จะมากจะน้อยมันก็คือถ้ามันคือดอกเบี้ยมันก็คือดอกเบี้ยผู้กลมมันก็คืออันเดียวกัน
อืม ของบาป ครับ ครับ อืม
ใช่ปะล่ะ
ครับผม
แล้วไปไปไปดูที่ฮุกกลมดอกเบี้ยมันคืออะไร คือฮารอมพื้นฐานเลยคือฮารอม
อืม ครับ
ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกว่าว่าฮะลัลลอฮุลบัยอะวะฮารอมาริบะอัลลอฮฺทรง
อืม
อนุมัติเรื่องการ
ค้าขาย
ค้าขาย
อืม
แล้วก็
อืมฮารอมในเรื่องของดอกเบี้ย
เออในเรื่องของดอกเบี้ยฮารอมเป็นที่ต้องห้าม
อืมอืม ครับ
ฮารอมในเรื่องของดอกเบี้ย
อืม
ใช่ไหมล่ะเพราะงั้นพื้นฐานข้อบัญญัติของศาสนาถามว่าดอกเบี้ยคืออะไร ก็คือฮารอม แล้วแต่ปัญหาก็คือว่าณปัจจุบันเนี้ยในสังคมของเราเนี่ย มันมีดอกเบี้ยที่ผสมผสาน มาอยู่ในสินค้าที่ผลิตจำหน่ายทุกเกือบทุก เกือบทุกประเภทเลย
ครับ
เกือบนะไม่ใช่ทุกประเภทเลยนะเกือบทุกประเภท
อืม
เพราะในในในสังคมของคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ย
ครับ
เวลาเขาลงทุนค้าขายอ่ะเขามีร้อยเขาจะไม่ลงทุนร้อย
อืม
เขาต้องล้มบนฟูกล้มบนที่นอน เพราะถ้ามีร้อยไปลงทุนร้อยเจ๊งละหมดตัวเลยตอนนี้ไม่ต้องเลย แต่เขาจะใช้วิธีการ
อืมกู้
กู้
อืม
กู้มาอ้าวลงทุนห้าสิบกู้ห้าสิบอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อ่าจะใช้วิธีการเพราะงั้นเวลาที่คำนวณต้นทุนของสินค้าเขาก็จะคำนวณมาหมดเลย อย่างเสื้อตัวเนี้ย
อืม
มันมีค่าเสื่อมสภาพค่าตัดเย็บค่าผลิตค่าผ้าค่าแพ็ค ค่า อะไรในหน้าการขาย
อืม
ค่าโฆษณาค่า
อืม
อะไรต่ออะไรและ
ครับ
ค่าดอกเบี้ยปนมาด้วย นี่ก็ อ้าวแล้วทำไง <coughs> นุ่งไปตองอะผมไปตองกันนะ
อืม
นี่เดี๋ยวอาทิตย์หน้านุ่งขาวม้ามา ไอ้นุ่งขาวม้าก็มีมีอีกละอ่ะ
มีอีกอืม
ยังไง
ตัดกล้วยแล้วอืม
ฮะ
ใส่อะไรใส่ใบไม้ปิด
เอาไม่ต้อง ไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงขนาดนั้นไม่ต้องถึงอย่างนั้นอันนี้มันคือละอองของมันที่เราไม่ได้
อืม ครับ อืมเราไม่ได้เจตนาตั้งใจอืม
ไม่ได้เจตนา ที่นบีบอกว่าในอาคิริซามานเนี่ยละอองของดอกเบี้ยเนี่ยมันจะสัมผัสกับพวกเจ้ามันเกิดเกิดขึ้นจริงแล้วนะ
ครับ อืม
แต่นี้ปัญหาก็คือว่าไอ้ที่ไม่ใช่ละอองไอ้ที่มันเป็นก้อนเลยน่ะ
อืมเห็นชัดๆเนี่ยแหละ
ไอ้ที่อยู่เป็นก้อนเลยกี่แสนน่ะ
อืม
กี่หมื่นกี่แสนน่ะบางคนดอกเบี้ยเป็นล้านเพราะต้นโอ้โห
ครับ
ขายที่ปะตุ้มอันนี้
อืม
ดอกเบี้ยมันก็เอาทำยังไงฮารามไหม
อืมก็ต้องเป็นฮารามเหมือนเดิม
เออก็ต้องเป็นฮาราม ปัญหาก็คือว่า เมื่อเป็นฮารามแล้วเนี่ย มูลค่าทรัพย์สินของมุสลิม ที่อยู่ในกรณีอย่างนี้เยอะ ทั้งโลกมีเท่าไหร่
อืม
เยอะ
เยอะ
และถ้ามุสลิมไม่เอา แล้วไอ้เงินก้อนนี้มันจะถูกแปรรูปแปรร่าง ไปทางไหน
อืม
มันจะเป็นผลร้ายย้อนกลับมาทิ่มแทงมุสลิมและอิสลามไหมก็คิด
อืม
ก็คิดพอคิดก็ทำยังไงพอคิดก็หาทางออก ว่าจะทำยังไง กับไอ้เงินก้อนนี้ดี
ครับ
ก็เรื่องนี้ก็เป็น หน้าที่ของอุลามะบรรดานักวิชาการที่ เขาพิจารณากันว่าเอ๊ะจะทำยังไงกับมันดีแต่ทั้งหมดเนี่ยคือ
ครับ
คือเหตุคือผลเพื่อ ป้องกันเหตุร้ายป้องกันอันตรายที่จะย้อนกลับมาทิ่มแทง สังคมมุสลิมเราเราแยกให้ออกก่อนนะระหว่างฮุกกลมหลักที่อัลลอฮ์วางไว้คือฮาราม
ครับ อืม ครับ
แต่บรรดาอุลามะมาพิจารณาถึงวิธีการจัดการเพื่อไม่ให้เกิด
ผลร้าย
ผลร้ายหรือผลเสีย กับกับมุสลิมและอิสลามมันคนละหลักกันนะ
อืม ครับ
เพราะงั้นพอไปพิจารณานักวิชาการที่พิจารณา ก็มีบางท่านก็บอกว่า เอามาแล้วก็เอามาใช้ให้เป็น สาธารณประโยชน์ซะ
อืม อย่าเอาไปกินอย่าเอาไปใช้โดยส่วนตัว
คือมัน บางคนก็บอกว่ามันฮารามกับเจ้าของเงิน กับไอ้เจ้าของเงินที่เอาไปฝากมันฮารามแต่มันไม่ฮารามกับ
อืม
กับคนอื่น
ครับ
เอ้ยบางคนก็ตั้งสมมุติฐานว่าถ้าสมมุติว่าอาจารย์รอชิดีน
อืม
มีหนี้สิน
ครับ
และหนี้สินของอาจารย์รอชิดีนมันมีดอกเบี้ยทบต้นทบปลายจะเอาดอกเบี้ยไอ้นู้นมามาล้างดอกเบี้ยอันนี้ได้ไหมอืมก็ก็เป็น
อืม วิธีคิด
โอ้ทัศนวิธีคิดที่
อืม
ที่หลากหลาย
ครับ
หรือบางคนบอกว่ามันฮารามกับกับเจ้าของเงินแต่ไม่ฮารามกับคนจนใช่ไหมคนจนบางคนเนี่ยเอาไปทำสาธารณะ
อืม
เอาไปทำอะไรแต่ไปทำอะไร ก็ วัลลอฮุอาลัม เราก็บอกไม่ถูกว่าทัศนะไหนดีที่สุดแต่ทั้งหมดนี้มันคือ
อืม อารอความคิด
ทัศนะที่ป้องปราม
อืม
ไม่ให้มัน เกิดผลเสียหายต่อมุสลิมและอิสลามที่ไอ้เงินก้อนนี้มันจะย้อนกลับมาเป็นพิษเป็นภัย เราก็เลยมีทัศนะที่วางไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าวัลลอฮุอาลัม
อืม ครับอืม แต่โดยพื้นฐานเดิมอย่างที่ว่าดอกเบี้ยก็คือของผิดอืม
อืมตอนนี้ ในในกรณี ของของสังคมของคนรุ่นใหม่นะปัจจุบันเนี่ยอาจารย์รอชิดีน
ครับ
มันมีตัวล่อเยอะ
เช่น
มือมือถือรุ่นใหม่ๆก็ออกมาแล้วมันใช้อะไรรุ่นอย่างนี้
อ๋อ
โอ้ย
<laughs> เครื่องเครื่องกระติดนึง
โบราณนะ เปิดอย่างไร
เปิด
โบราณ
<laughs> เปิดเปิดยังเปิดยากเลยเนี่ย
โบราณโอ้ยเดี๋ยวนี้เขามีอะไรอ่ะรุ่น
อืม รุ่นแบบไหน
ไม่รู้สิ
<laughs>
บางคนนี่เขาเขาเขาเล่นใช่ไหมพอรุ่นใหม่ออกมาเปลี่ยนรุ่นใหม่ออกมาเปลี่ยนรุ่นใหม่ออกมาเปลี่ยน
อืม ครับ
บางคนเล่นโทรศัพท์บางคนเล่นรถ
อืม
ปอดพอดอะไรนะ พลิกโฉมออกมาใหม่ เปลี่ยน
อืม
เปลี่ยน เปลี่ยน ใช่ไหม
ครับ
มันมันมีตัวล่อล่อใจให้อยากได้
อืม อืม
พอมีตัวล่อใจให้อยากได้แต่ตังมันไปไม่ถึง
อืม
พอตังมันไปไม่ถึงทำไง
อืมก็ต้องไปกู้ไปยืมไปหาคนค้ำประกัน
นี่ระบบผ่อนมีดอกเบี้ย
อ๋อ
มันมีนะระบบผ่อนมีดอกเบี้ยกับผ่อนแบบไม่มีดอกเบี้ย
ครับ อืม ปัจจุบันเนี่ยนะ
อ่าเพราะว่าในทางการค้าเขาแข่งขันกัน
อืมใช่ใช่ อืมศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ที่เขียนว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่าอ่าครับผม
ไอ้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใน ในอะไรนะ ในช่วงปีแรก
ครับ
แต่ปีที่สองมี ปีที่สามมีอ่าหรือยังไงมันต้องดูในรายละเอียด
อ๋อ ครับ
อืม <coughs> เพราะงั้นถ้าสมมติว่าเนี่ย เราก็ไปเสาะแสวงหาไปมันอยากได้ไง
อืม
ก็เลยไปผ่อนจะยอมเสียดอกเบี้ย
ครับ
ยอมเสียดอกเบี้ยแล้วทำไงอ่ะ
อืม
มันก็เข้าวงจรของ
ก็ฮาราม
อาราม เข้าวงจรของอารามแล้วทำไง
อืม ก็รับผิดไปด้วยเพราะว่า ในเรื่องของดอกเบี้ยนี้ก็คือห้ามเข้าใกล้ในวงจรของมันทั้งหมด
อ่าใช่
อืม
ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกว่า อัลลซีนะยะกุลูนะริบะ บรรดาผู้ซึ่งที่ได้กินดอกเบี้ย
ครับ
ลายะกูมูนะอิลลากะมายะกูมุลลซียะตะคับบะตุชชัยฏอนมินันมัส
อืม
คือในวันกิยามะฮ์เนี่ยเขาเขาจะยืนทรงตัวไม่ได้
ครับ
มันเขาจะอยู่ในสภาพ อาการที่เหมือนกับชัยฏอนฟาด
อืม
หวดกระหน่ำ
ครับ
เซตะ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  เซตะตะตะเดิน
อืมเดินไม่เดินไม่ไม่อืม
เอ่อ ไปเอะแถไปทางนู้นมาแถมาทางนี้
ครับ
เพราะอะไรล่ะเหตุเพราะอะไร
อืม กินดอกเบี้ยไง
เออ
อืม
วันนี้มาจากตอนอยู่ในดุนยาเนี่ย
ครับใช้ชีวิตยุ่งกับดอกเบี้ย
มันก็ ว่า ดอกเบี้ยกับการค้าขายมันก็เหมือนกันละเหมือนกัน
อืมไปเปลี่ยนฮุกกลมอีก
เหมือนกันแต่อัลลอฮ์ว่าไงไม่เหมือน
ครับ
ว่าอะฮัลลัลลอฮุลบัยอะวะฮารามะริบา ถ้าเป็นเรื่องของ การค้าขาย
ครับ
อัลลอฮ์อนุมัติ
อืม
จะได้มากได้น้อยถ้าเป็นเรื่องการค้าขายอัลลอฮ์อนุมัติหรือจะขาดทุนอะไรก็ว่าไป
ครับ
ค้าขายมีได้มีมีขาดทุนมีอะไรต่ออะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเป็นดอกเบี้ยอัลลอฮ์
อืม ห้าม
ฮารามอัลลอฮ์ก็บอกมันจาอะมาอิซะตุมิรร็อบบิฟันตะฮาฟะละฮูมาซะลัฟ ใครก็ตามที่ ความเตือนคำตักเตือนข้อเตือนของอัลลอฮ์ไปถึงเขาแล้วแล้วก็เขาเขาก็ละเลิก
ครับ
ละเลิกในเรื่องของดอกเบี้ย ฟะละฮูมาซะลัฟที่ผ่านมาอัลลอฮ์ยกให้
อื ม ยกผลประโยชน์ให้เลย
อ่า ส่วนใครที่หวนกลับไปเอาอีก
อืม
ได้ไงอัลลอฮ์บอกฟาอุลาอิกะ อัศฮาบุนนาร
อืมเป็นสหายกับไฟไฟนรกเลย
อัลลอฮ์บอกพวกเราพวกเรานี้แหละเป็นสหายของไฟนรก
ครับ
จะหวนกลับไปไปเอาไปสารวนไปอะไรอะไรกัน
อืม
นะ ตอนนี้อย่างคนที่ทำ <coughs> ทำธุรกิจการค้า คนที่ทำธุรกิจการค้าบางคนก็เล็งเป้าหมาย เล็งเป้าหมายเพราะว่าธุรกิจการค้ามันต้อง ใช้ทุนใครมีทุนก็ถือว่า
อืม ทำธุรกิจรายได้สะดวก
จะลงทุนซื้อของตุนซื้ออะไรต่ออะไร
ครับ
ไอ้เครดิตที่จะใช้
อืม
อะไรมันมันในแวดวงของการค้านะแปลว่าสายป่านมันมันมันยาวและมันกับไอ้ไอ้ทุนน้อยไอ้ทุนน้อย
อืม ครับ
แต่วันนี้เราเราต้องคำนึง เราต้องคำอย่างผมเนี่ยผมทำธุรกิจ
อืม
เราก็ทำธุรกิจจาก
เอฟ อืม
จากเริ่มต้นของการสะสม
ครับ
จากเริ่มต้นของการสะสมของการสะสม ใช่ไหมเอากำไรมาเป็นทุนกำไรมาเป็นทุนกำไรมาเป็นทุนกำไรมันเป็นทุนเพราะว่าในสังคมของเราเวลาคิดพอคิดเรื่องการค้าเนี่ย พอพอพอขายได้เอาไปไปไปซื้อโทรศัพท์
อืม
เนี่ย
อ๋อ
เอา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 กำไรเอาไป นิดเอาไปนี่หน่อยแทนที่จะเป็นใช้วิธีการเป็นทุนสะสมเป็นทุน
อืมเพื่อจะให้สะสมของ
ใช่ไหม เอากำไรเป็นทุนเอากำไรเป็นทุนสร้างสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืม ครับ
จากการขายและมูลค่าเพิ่มจากสินค้าที่มีอยู่
อืม
สินค้ามันค่อยๆเพิ่ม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 ใช่ไหม แต่มันต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ครับ อืม
แต่ สังคมของเราส่วนใหญ่แล้ว อยากเห็นเดี๋ยวนั้นอยากได้เดี๋ยวนั้นเอาเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้น
อืม
คือไม่ไม่รู้จักอดออม ไม่รู้จักการสะสม
ครับ อืมมันก็เลยต้องไปพึ่งพิงระบบดอกเบี้ยเขา
อืม เอ่อถ้าถ้าถ้าเรามีทุน
ครับ
ถ้าเรามีทุนอยู่แล้วอ่ะก็เอา ก็ก็เพิ่มทุน อะไรต่ออะไรก็ว่าไป
อืม
สร้างระบบหรือวิธีการจัดการให้มันนี่ก็ว่าไป
ครับผม อัลฮัมดุลิลละห์อาจารย์